ท่านพี่น้องที่เคารพพบกับอาจารย์ประยูร ครองยศ เช้าวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ หกเก้า ถึงแม้ว่าการเลือกตั้งจะผ่านพ้นไป ผมก็ยังมาทำหน้าที่ ในการพูดคุยพบปะ ทุกเช้าแล้วก็ทั้งรอบเช้ารอบค่ำ ท่านพี่น้องที่เคารพครับเบื้องแรก ก็ต้องให้กำลังใจ กับพรรคเพื่อไทย กับผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทย ที่ว่า รอบนี้ ผลการเลือกตั้ง สู้เขาไม่ได้ พรรคถ้าห้าลำดับ ภูมิใจไทยนั้นมาอันดับหนึ่ง ร้อยเก้าสิบสี่ที่นั่ง พรรคประชาชนมาอันดับสอง ร้อยสิบหกที่นั่ง พรรคเพื่อไทยมาอันดับสามครับเจ็ดสิบหกที่นั่ง พรรคกล้าธรรมมาอันดับสี่ ห้าสิบเจ็ดที่นั่ง และพรรคประชาธิปัตย์มาอันดับห้า ยี่สิบสองที่นั่ง เอาเพียงห้าลำดับพอนะครับ ก็พอที่จะเห็นหน้าตา ว่า แกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนั้นก็ต้องเป็นพรรคภูมิใจไทย ซึ่งก็เป็นไปตามความคาดหมาย ว่า ตั้งแต่พรรคประชาชน ไปยกมือให้เขาเป็นนายกรัฐมนตรี สยายปีกฝ่ายอนุรักษ์ เห็นไหมครับมีทุกอย่างพร้อมหมดเลย โดยเฉพาะอำนาจรัฐ เมื่อวานนี้เราก็วิเคราะห์กัน พวกที่อยู่ทางเหนือที่มาเจอกัน แล้วก็บอกว่า กลไกต่างๆ ที่ทำให้ แต่ละพรรคการเมืองชนะการเลือกตั้งแล้วแพ้การเลือกตั้ง เกิดปัจจัยอะไรบ้าง นอกจากกระแสความนิยม ซึ่งก็ไม่ได้เป็นไปตาม ผลสำรวจนะครับเพียงแต่ว่าที่ที่ตรงก็คือว่าเราอยู่ลำดับที่สาม แต่ว่าถ้าไปดูยอดต่างๆนะยอดของจำนวนผู้ได้แต่ละพรรคการเมือง โดยเฉพาะก็ไม่คาดคิด นะว่าน้ำเงินเงินนั้นเขาจะทะลุเกือบถึงสองร้อย นะผมก็ยังไม่ได้เช็คกับ ญาติพี่น้องที่มหาสารคาม ว่าเกิดอะไรขึ้น แม้กระทั่งที่มหาสารคามตั้งคิดว่า ปกติ ก็ต้องยกทั้งจังหวัด แต่ปรากฏว่า หลุดมาได้เพียงที่นั่งเดียว นะครับ ไม่เป็นไรครับ ถึงแม้ว่าเราจะชนะรอบเราจะแพ้ในรอบนี้ ถ้าเรายังสู้ต่อ แล้วก็ปรับกลยุทธ์ใหม่ ดูเขาดูเรา ว่าเขาชนะเราอย่างท่วมท้นเพราะอะไรเราแพ้เพราะอะไร ทั้งๆที่เราก็มั่นใจว่ากระบวนการในการหาเสียงกลยุทธ์ต่างๆที่สู้กันในภาพที่เห็น เราก็คิดว่าเราก็เป็นมืออาชีพ แต่ว่าลึกๆแม้กระทั่งทางภาคเหนืออีสาน ซึ่งเป็นฐานเสียงสำคัญของพรรคเพื่อไทย ก็โดนเจาะไปเยอะมาก บางจังหวัดแม้กระทั่งเชียงใหม่อย่างนี้นะครับ ก็แพ้ทั้งหมด หรือแม้กระทั่งทางอีสานหลายๆจังหวัดเราคิดว่าเราจะยกจังหวัด แต่สุดท้ายเขาก็มาแทรกได้ แล้วก็แทรกได้เยอะนะครับ เราก็พอรู้ ดังนั้นก็ปล่อยให้เขาทำไป คือมาวันนี้จะบอกกับพี่น้องทั้งหลายว่า พรรคการเมืองไหนก็ตามจะได้ความนิยมจะได้ผลจากการเลือกตั้งมาอย่างไรก็ตาม ก็ให้ว่าไปตามกลไกของระบอบประชาธิปไตย นั่นคือเสียงข้างมาก ก็มีสิทธิ์ที่จะจัดตั้งรัฐบาล ผมก็อยากเชียร์ให้พรรคเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านครับ <laughs> ฝ่ายเสรีนิยมนะก็จับมือกันค้านรวมทั้งประชาธิปัตย์ด้วย ก็ให้พรรคภูมิใจไทยพรรคกล้าธรรม และก็พรรคเล็กพรรคน้อย ส่วนพรรคประชาชนกับพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็พรรคเพื่อไทยนะร้อยร้อยสิบหกบวกเท่าไหร่ครับร้อยเจ็ดสิบหกเอ้ยบวกเจ็ดสิบหกแล้วก็บวกยี่สิบสอง สามพรรคนี้ก็เป็นฝ่ายค้าน รวมทั้งพรรคของอาจารย์วันนอร์ด้วย ยังไงอาจารย์วันนอร์ชัดเจนนะครับของพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง ยังไงยังไงก็ไม่มีทางที่จะไปร่วมรัฐบาลรัฐบาลกับพรรคภูมิใจไทยอยู่แล้วครับ เพราะว่าท่านทวีสอดส่องนั้นโซยเรื่องหัวเขากระโดง เอ่อไม่ไม่ใช่หัวเขากระโดงเรื่องเรื่องที่ดินเขากระโดง และเรื่องการหัวสวนะครับชัดเจนมากมาตลอด ดังนั้นถ้าจะเหลือที่เคียงบ่าเคียงไหลของพรรคภูมิใจไทยก็คือพรรคกล้าธรรมนะแล้วก็อาจจะเป็นพวกพรรคเล็กพรรคน้อย ก็ดูครับ เมื่อเมื่อประชาชนเขาตัดสินมาอย่างนี้ ถึงแม้ว่าลึกๆนะเขาใช้กลยุทธ์อย่างไรนะครับในการที่ชนะศึกเลือกตั้ง ก็ถ้าถ้าตราบใดกกต.เขารับรอง ว่าการเลือกตั้งทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยถูกต้อง ก็ต้องยอมรับตามกติกานะครับ ถึงแม้ว่าลึกๆนะครับว่าการชนะศึกเลือกตั้งนะครับในรอบนี้ถ้าพรรคเพื่อไทยแพ้ก็ต้องไปวิเคราะห์ ว่าแพ้เพราะอะไร แล้วทำไมถึงมากขนาดนี้ คาดหวังไว้ว่าสองร้อย หรืออย่างน้อยก็ร้อยขึ้น ทำไมเหลือเจ็ดสิบหกที่นั่ง ต้องดูทุกอย่าง นะครับ และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือกรณีของ ที่ให้ท่านนายกทักษิณชินวัตร คาอยู่ที่เรือนจำเหมือนเป็นตัวตัวประกัน ไม่ได้ออกมาเป็นผู้ช่วยหาเสียง ก็ถือว่าก็เป็นปัจจัยหนึ่ง นะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผมก็พอรู้อ่ะอย่างกลยุทธ์ของพรรคเพื่อไทยเอ้ยโทษของพรรคภูมิใจไทยนะครับโดยเฉพาะของเนวินเนี่ย เขามีกลยุทธ์อย่างไร ในเรื่องไม่ว่าจะเป็นพวกรักษาคนเก่าเพิ่มคนใหม่ แล้วก็ตรึงในพื้นที่ ที่สำคัญมากเขาบอกว่า กลไกของรัฐเนี่ยนะครับ พอพรรคประชาชน ไปยกมือเขาเป็นนายก เขาก็สยายปีกฝ่ายอนุรักษ์นิยม เขามีอำนาจรัฐในอยู่ในมือ ในการที่จะแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการ ตั้งแต่ระดับอธิบดีผู้ว่านายอำเภอ มากมายมหาศาล แล้วเขาก็มีแผนหมดรองผู้ว่าขึ้นผู้ว่าผู้ว่าจังหวัดเล็กไปจังหวัดใหญ่ในทีมของพวกเขา ดังนั้นวางแผนเสร็จสรรพเรียบร้อย เห็นไหมครับอย่างพรรคกล้าธรรม เขาผลสำรวจแทบจะไม่มีติด ได้มาถึงห้าสิบเจ็ดเสียง ดังนั้นนี่แหละครับ เป็น พวกเราก็วิเคราะห์กัน ว่าเรื่องนี้ความผิดพลาดที่เกิดขึ้น นะก็คือจากพรรคประชาชน ที่ไปยกมือให้หนูอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรี และจากนั้นมาก็บ้านใหญ่ ไม่รู้ว่าจากจังหวัดไหนบ้างเห็นไหมครับเขาก็ซัดกันเต็มที่ โดยเฉพาะบ้านเรานะครับ ถ้าหากว่าปัจจัย นอกเหนือจากกระแสนอกจากความนิยมนอกจากผลงาน นอกจากความเชื่อมั่นจะเป็นปัจจัยหนึ่ง ถ้ามีอีกปัจจัยหนึ่งเหมือนที่ใต้ครับ เห็นไหมครับเขาไปเจาะใต้ใต้เยอะ พรรคประชาธิปัตย์ก็ได้เขตมาไม่เท่าไหร่แต่ดีว่าประชาธิปัตย์นั้นได้บัญชีรายชื่อมาถึงสิบสองที่นั่ง คล้ายๆว่าความนิยมของพรรคก็เพิ่มมากยิ่งขึ้น ของเราน่าจะเหลือที่สิบเจ็ดที่นั่ง นี่ก็ยังลุ้นคุณจักรภพเพ็ญแข อันดับลำดับที่สิบแปดนะครับ ดังนั้น นี่แหละครับเป็นบทเรียน ของฝ่าย เสรีนิยมนะครับฝ่ายซีกประชาธิปไตย ว่า เรา จะก้าวหน้าเดินหน้าของทางพรรคการเมืองต่อไป กลยุทธ์ต่างๆ ทั้งความเด็ดขาดทั้งความชัดเจน นะต้องสู้กันเพราะว่า พรรคเพื่อไทยนั้นเป็นนักต่อสู้อยู่แล้วครับ สู้มาตั้งแต่สองห้ สี่สี่ จนถึงปัจจุบัน จะถูกยึดอำนาจสองครั้ง จะถูกยุบพรรคการเมืองสองครั้ง พรรคการเมืองพรรคนี้ก็ยังสู้ต่อ ดังนั้นต้องให้กำลังใจ การแพ้ ชนะก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่ถ้าหากว่าแพ้ ไม่ปกติชนะไม่ปกติ เราก็ต้องไปดูว่าความไม่ปกติตรงนั้น ที่ว่าผิดคาด เกิดจากสาเหตุอะไร นะในการที่จะสู้เลือกตั้งตัวนี้ต่อ ก็ถือว่าไม่น้อยนะครับเจ็ดสิบหกคนนะ ดังนั้นเราก็เขาอาจจะบอกว่า อำนาจในการต่อรอง ที่จะเข้าร่วมรัฐบาลหรือตำแหน่งต่างๆก็อาจจะน้อยเพราะเขาพรรคภูมิใจไทยบวกกับกล้าธรรม เขาสองร้อยเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่บวกห้าสิบเจ็ด สองร้อย ห้าสิบเอ็ดขึ้นก็ถือว่าเกินครึ่ง แล้วก็ยังมีพรรคเล็กพรรคน้อย เขาก็สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ แต่ว่าถ้าพรรคเพื่อไทยไม่ไปร่วมเป็นฝ่ายค้านสามพรรคหลัก เพื่อไทยประชาชนประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้านเป็นฝ่ายตรวจสอบ ความเข้มข้น นะก็จะมากยิ่งขึ้น ดังนั้นพรรคเพื่อไทยก็ต้องเล่นตัว นะไม่ต้องไปกระเฮี้ยนกระหือรือให้มาก เพราะว่าก็ปล่อยให้เขาทำไป ดูซิว่า เมื่อพี่น้องประชาชนเขาเห็นแบบนี้ เขาคิดแบบนี้ เขาตัดสินใจกันแบบนี้ บ้านนี้เมืองนี้ไม่ใช่ของ พวกเราอย่างเดียวไม่ใช่ของพรรคเพื่อไทยอย่างเดียว ต้องร่วมกันรับผิดชอบ ก็ต้องให้เห็น แม้กระทั่งในกทมเหมือนกันนะครับ ก็รู้ทั้งรู้ ว่าการที่พรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยไปจับมือกันแล้วก็มี เอ็ม โอ เอ จนทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างมาก แล้วพรรคเพื่อไทยเองก็โดนคำว่าตระบัดสัตย์ข้ามขั้ว ไม่รักษาคำพูด ไม่ปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู ก็ไม่ยังไม่สามารถที่จะอ้างตรงนี้ได้และพอมีเรื่องเรื่องคลิปด้วย ก็สลัดไม่ออก นะดังนั้น การสื่อสาร กับพี่น้องประชาชนความเด็ดขาด บางคนก็ก็บอกว่า เล่นการเมืองสุภาพบุรุษทางการเมืองจนเกินไป เห็นไหมครับผมวิพากษ์วิจารณ์พฤติกรรมของอนุทิน นะเลอะเทอะเปื้อเปื้อน <laughs> พูดจาเพื่อปลดมดเทศส่อเสียดเพ้อเจ้อ อ้าว ได้เสียงมาหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เสียง แล้วก็แม้กระทั่งความเห็นของพี่น้องที่ชมรายการของอาจารย์ปริญครองยศ ว่าพฤติกรรมแบบนี้ ไม่มีความเหมาะสมโดยประการทั้งปวงที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของคนไทย นะเขาก็ได้รับ ความนิยมแม้กระทั่งในบัญชีรายชื่อในกทมถึงแม้จะไม่มีสส ก็ปรากฏว่าพอไปดูแต่ละเขต เขาก็มีคะแนนนิยมบัญชีรายชื่อเพิ่มมากยิ่งขึ้น เราเราก็ต้องมาวิเคราะห์ พรรคเพื่อไทยก็ต้องมาวิเคราะห์ต้องวิเคราะห์อย่างตรงไปตรงมา เมื่อจะสู้ศึกเลือกตั้งครั้งต่อไป ความดำรงของพรรคยังคงอยู่ผลงานทุกอย่าง เราไม่ได้เป็นสองรองใครนะครับ แต่ว่ากลยุทธ์ในการสู้ศึกเลือกตั้งรอบนี้ รู้เขารู้เรามากน้อยแค่ไหน กลยุทธ์ของเนวินไปใช้ของธรรมนัสไปใช้ตรงนี้ที่สามารถได้คะแนนมาเป็นกอบเป็นกำ ทั้งทั้งเวลาสำรวจนะตามความเห็นของประชาชนก็อาจจะอีกเรื่องหนึ่ง แต่พอเปิดหีบ นับคะแนน ก็อีกเรื่องหนึ่ง ดังนั้นผมก็มั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยนั้นก็มีประสบการณ์ในการเลือกตั้ง ตั้งแต่ สองห้าสี่สี่ ได้ สองร้อยสี่สิบแปด สองห้าสี่แปด ได้ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็มา ห้าสิบ มา ห้าสี่ นะครับจนมาถึง หกสอง มาถึง หกหก นะ หกหก ก็แพ้ครั้งแรก นะพรรคประชาพรรคก้าวไกลได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด พรรคเพื่อไทยได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แพ้ไปสิบเสียงแต่ว่าปี หกเก้า เราแพ้เยอะ ดังนั้นก็ต้องเป็นบทเรียนเพราะว่า เรื่องแพ้ชนะเป็นเรื่องปกติธรรมดาครับ เหมือนผมพูดอยู่เสมอ ไม่มีอะไรแน่นอน เห็นไหมครับวัน วันที่เจ็ดผมก็ยังมั่นใจ พี่น้องประชาชนที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยก็มั่นใจ ว่าเราจะได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนจำนวนมาก อย่างน้อยขี้หมูเข้ามาขี้หมูขี้หมาก็ร้อยอัพขึ้น แต่ว่าเราตั้งเป้าไว้สองร้อยผมนั้นคิดว่าเกินสองร้อย เพราะดูจากนโยบายดูจากกระแสการตอบรับ และที่สำคัญดูแคนดิเดตของนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย เราก็มั่นใจว่าอาจารย์เชน เป็นผู้ที่มีคุณมีคุณสมบัติเหมาะสมที่สุด ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี เห็นไหมครับนะเราก็ เนี่ยเราก็นะดำเนินการ เเห็นพรรคนะสู้กันอย่างเต็มที่นะครับแบบมืออาชีพ ดังนั้นเห็นไหมก็ แพ้ ครั้งครั้งแรกนะเมื่อปีหกหก นั้นเราก็พอรู้ว่าเพราะอะไรแต่พอมารอบสอง นะเมื่อวานนี้ นะครับได้สสมาเพียงเจ็ดสิบหกที่นั่ง นะทั้งบัญชีรายชื่อแล้วก็สสเขตรวมกัน ดังนั้นก็ต้องมานะสู้กันใหม่นะครับผมบอกว่า ไม่มีอะไรแน่นอนอะไรก็เกิดขึ้นได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้เหมือนพรรคภูมิใจไทย ที่บอกว่าสวนเสเฮฮาดีใจเหลือเกิน แต่ก็ต้องคอยดูต่อไปว่า สสที่เข้ามามารวมกันแบบไม่ได้เกาะกันแบบเหนียวแน่นบางคนอาจจะไม่มีอุดมการณ์ เพียงแต่เห็นช่องทางว่ารอบนี้พรรคภูมิใจไทยน่าจะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ก็หอบเข้ามาอยู่กันตรงนี้พอถึงเวลาก็สามารถแตกกันได้ รวมกันได้ก็แตกกันได้นะครับไม่มีอะไรแน่นอน แล้วข้อที่สองบอกว่าไม่มีอะไรได้ดังใจหวัง มีความคาดหวังว่าจะได้สสเท่านั้นเท่านี้ สุดท้ายพอพี่น้องประชาชนตัดสินใจมาเขาให้แค่นี้ ก็ต้องก็ต้องยอมรับนะครับหนึ่งไม่มีอะไรแน่นอนสองไม่มีอะไรได้ดังใจหวัง สามไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบหรอกครับ นี่คือชีวิตจริง ไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองกับชีวิตประจำวันของแต่ละคน ดังนั้นก็ขอให้ปล่อยวางว่าเป็นเรื่องธรรมดา เราเคยยิ่งใหญ่สองห้าสี่สี่ สองห้าสี่แปด แล้วก็มาเรื่อย มาแพ้ครั้งแรกนะเมื่อปี หกหก แล้วมาครั้งที่สองปีหกเก้าก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา บางพรรคเขา ตั้งมา จำนวนปีมากกว่าเรา เขาก็ได้สสอย่างพรรคประชาธิปัตย์ ก็ได้สสเพียงยี่สิบสองที่นั่ง เขาก็มาเริ่มต้นตรงนี้ใหม่ แล้วเราก็ไม่เป็นไรครับ อย่าให้อย่าให้ได้ตกไปมากกว่านี้ ดังนั้นต้องวิเคราะห์อย่างตรงไปตรงมา อย่าวิเคราะห์แบบเข้าข้างตัวเอง นะว่าจริงอยู่พอรู้ ว่ากลยุทธ์โดยเฉพาะต่างจังหวัดทั้งเหนืออีสานหลายๆจังหวัด ปัจจัยที่ทำให้พรรคการเมืองเหล่านี้เขาชนะเรา ซึ่งเราไม่คาดว่าเราจะแพ้ เราก็พอทราบ ว่ามาจากอะไร แต่ที่แน่ๆนั้นเมื่อเขามีอำนาจรัฐ จะเป็นข้าราชการระดับไหนก็ตาม หรือแม้กระทั่งผู้ตำรวจ บางเขาบอกว่าบางพรรคไม่ขยับอะไรไม่ได้ <laughs> ขยับอะไรไม่ได้แต่ใช้กลยุทธ์แบบไหนขยับไม่ได้พอสุดท้ายพอพวกเขาปุ๊บเนี่ยนะล็อกเป้าตรงนี้หมดเลย แต่ว่าถ้าจะโทษเบื้องต้นก็คือว่าพรรคประชาชน ถ้าประชาชนไปทำให้ฝ่ายอนุรักษ์นิยมเขาสยายปีกตรงนี้ ยิ่งใหญ่ขึ้นมาจากพรรคหกสิบเก้าเสียง มาเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เสียง นี่ก็เป็นชัดเจน ดังนั้นก็ต้องเป็นบทเรียนนะครับแต่ไม่เป็นไรครับ เราไม่โทษใครก็ได้ แพ้เราก็ยอมรับความพ่ายแพ้แล้วก็ขอบคุณพี่น้องประชาชน ว่าให้ได้เสียงมากี่ล้านเสียงก็ขอบคุณพี่น้องประชาชน จะทำหน้าที่ของพรรคการเมืองที่ดีของนักการเมืองที่ดีไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายตรวจสอบ เราก็จะทำหน้าที่อย่างเต็มที่เพื่อรักษาผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชน ถ้าเป็นฝ่ายตรวจสอบเป็นฝ่ายค้าน เราก็จะดูว่าเวลาเขาแต่งตั้งรัฐมนตรีแต่ละคนนั้นเหมาะสมกับงานไหม Put the right man on the right job นะครับ เอาผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการ หรือว่าแบ่งสรรปันตุปันส่วนตามโควต้าของรัฐมนตรี แล้วรัฐมนตรีที่มานั่งกระทรวงเป็นเสนาบดี ดูความรู้ความสามารถประสบการณ์ ไม่มีอะไรที่จะเป็นความหวังเลย กระบวนการตรวจสอบก็มีอีกเยอะแยะ เพราะฉะนั้นทำหน้าที่จะเป็นฝ่ายรัฐบาล เราก็ทำอย่างเต็มที่ จะรับผิดชอบกระทรวงไหน เราก็ทำอย่างเต็มที่ แล้วเวลามีผลงานออกไป เราก็ต้องแถลงต่อพี่น้องประชาชน ถ้ามีนโยบายอะไรที่เราทำแล้วมันติดขัด และไม่สามารถจะเดินหน้าต่อไปได้ ก็บอกพี่น้องประชาชน เพราะนักการเมืองก็ดี พรรคการเมืองก็ดี จะโตหรือจะเล็ก จะเดินหน้าหรือถอยหลัง ก็อยู่ที่ใครครับ ก็อยู่ที่พี่น้องประชาชน เหมือนที่ผมพูดบอกว่าอำนาจอธิปไตยของพี่น้องประชาชนนั้นยิ่งใหญ่ที่สุด พอถึงคราวเลือกตั้งทุกคนจะยากดีมีจน เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีก็หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่ากันครับ แต่ถ้ามีเรื่องทุจริตคดโกงเกิดขึ้น กกต.ก็ต้องออกมาชี้แจง กกต.เป็นผู้รับรองผลการเลือกตั้งนะครับ วันนี้ก็มาให้กำลังใจว่าพรรคเพื่อไทยสู้ต่อ สู้ต่อแพ้แพ้ก็มีโอกาสชนะนะครับ ถ้าเราวิเคราะห์ถ้าเราดูว่ารู้เขารู้เรา เราแพ้เพราะอะไร โดยเฉพาะพื้นที่ซึ่งเราหมายมั่นปั้นมือ เป็นที่พื้นที่หลักอย่างเหนือ อย่างอีสาน ไม่คาดคิดนะครับ อย่างที่น่านน่ะคุณหมอชลน่านศรีแก้วอดีต หัวหน้าพรรคเพื่อไทยจะแพ้ และก็แพ้เยอะด้วยนะครับ คนที่ได้นั้นน่าคนที่ได้ก็คือจากกล้าธรรมของผู้กองธรรมนัสเห็นไหมครับ ดังนั้นก็ต้องดูอะครับนะว่าเป็นสสชื่อชื่อน่านด้วยชลน่านศรีแก้ว แล้วเป็นสสมาหลายสมัย เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นอดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ก็แพ้หลายจังหวัด เราแพ้ยกจังหวัดนะครับ ก็ไปวิเคราะห์กันนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม วันนี้ก็มาให้กำลังใจก็ขอบอกว่าอาจารย์ประยูร ครองยศยังจัดรายการเหมือนเดิมครับ อาจจะพูดเรื่องการเมืองเรื่องเรื่องข้อคิดอะไรต่างๆ ก็นี่แหละครับ เพราะนั้นก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามชม แล้วก็กรุณาเหมือนเดิม กดไลค์กดแชร์นะแล้วก็กดติดตามร่วม รวมทั้งร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับผมขอขอบคุณทุกความเห็น ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ที่ให้มากับพรรคเพื่อไทย แล้วก็ให้กำลังใจกับอาจารย์ประยูร ครองยศ ผมยังเหนียวแน่นกับอดีตนายกทักษิณชินวัตรกับพรรคเพื่อไทย ผมยังมั่นใจว่าพรรคการเมืองพรรคนี้ ยัง มีความมีความพร้อม และดีที่สุด ไม่ได้ไม่ได้มาเชียร์แบบนะหลับหูหลับตาเชียร์ผมมั่นใจว่าดูองค์ประกอบทุกอย่างปัจจัยทุกทุกอย่างแล้วทั้งโครงสร้างของพรรคนโยบายของพรรคทั้งผู้คนซึ่งอยู่ในพรรคการเมืองพรรคนี้และผลงานในอดีตผมมั่นใจว่าพรรคเพื่อไทย ยังเป็นพรรคการเมืองที่ต้องอยู่บนถนนทางการเมืองของไทยต่อไปผมมั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยจะกลับมา ยิ่งใหญ่อีกครั้งนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม วันรอบเช้าวันนี้ก็ขอลาไปก่อนรอบค่ำก็เจอกันอีกครั้งครับสวัสดีครับ